สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Smile Life Thailand สบายสบายสไตล์เรา จะมาแชร์การเตรียมดินในลักษณะที่เป็นวงยางซ้อนกันอย่างนี้นะคะ ก็มีบางท่านสอบถามมาว่าวงด้านล่างจัดการยังไงก็มาดูกันค่ะ ถ้าตั้งเป็น2วงแบบนี้ วงล่างก็ไม่ต้องตัดแก้มยางออกนะคะ จะซ้อน3วง4วงก็ไม่ต้องตัดนะคะ จะได้เสริมให้แข็งแรง จริงๆแล้ววงบนสุดถ้าเพื่อนๆสามารถกลับยางออกได้ ก็จะได้รูปทรงที่สวยงามไปอีกค่ะ แต่ของเราไม่มีปัญญากลับค่ะ คนที่กลับได้ดีก็ยังไม่มาเลยเอาแบบนี้ไปก่อน ตัดง่ายแต่ปลิ้นยางออกมานะยากค่ะ ที่เราเลือกเอาพื้นที่ตรงนี้ก็เพราะว่าอีกด้านน้ำท่วมเข้าออกลำบาก งูมาทักทายบ่อย รอให้ปรับพื้นที่ถากถางให้เตียนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปลุยกันใหม่ค่ะ แต่ทีเนี้ยคงปลูกพืชที่ทนน้ำได้มากแล้วล่ะค่ะ การวางซ้อนกันแบบนี้ 1 ป้องกันไอ้ด็อกๆแถวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวมาฉี่หรือคุ้ยเขี่ยพืชผักเรามีเยอะมาก แถมนักเลงอีกต่างหาก มายืนเห่าหน้าประตูรั้วบ้านเรา เพราะเราลืมปิดประตู เก๋าแค่ไหนคิดดูเอาค่ะ 2 อยากจะทดลองปลูกพวกไม้หัวและพวกมะละกอดูค่ะ ว่าสภาพพื้นที่แบบนี้เขาจะเป็นยังไง ส่วนพวกผักอายุสั้นหน่อยก็คงจะเวียนปลูกไปได้เรื่อยๆนะคะ อีกเรื่องคือติดค้างคุณเปิ้ลเพื่อน FC ที่รับชมคลิปมาตลอดเลย อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ ถ้ารอที่ปลูกที่เดิมยิ่งจะนานไปใหญ่ก็เลยเอาตรงนี้แหละ อย่างน้อยก็ให้แกรู้ว่าจะได้เวลาแล้ว กำลังรอเมล็ดผักกวางตุ้งฮ่องเต้ก้านขาว เนื้อจะออกรสหวานฉ่ำหน่อยค่ะ เมล็ดนี้คงรอไม่นานนะคะ แต่ฮ่องเต้สีม่วงจะนานกว่าค่ะ กะจะสั่งออนไลน์นะคะ ซึ่งทั้งสองพันธุ์นี้คุณเปิ้ลเป็นคน request มาต้องจัดให้อุตส่าห์รอมานานค่ะ 3 ไม่ต้องนั่งตั่งให้เมื่อย ยืนชมนก ชมไม้ชมผักดักหนอนถอนหญ้าชิวๆเลยค่ะงานนี้ เพราะว่ามันสูงก็จะทำให้เราไม่ต้องไปก้มอะค่ะปวดเอว วกมาที่เรื่องยางค่ะออกไปไกลเลย จากนั้นก็หากระสอบเก่าหรือผ้าเก่าๆที่ไม่ได้ใช้อะค่ะ เพื่อนๆไป mix เอานะคะ เอามารองด้านล่างพื้นแบบนี้ค่ะ ตามคลิปเลย ของเรากระสอบมีอยู่แล้วอะค่ะ ไว้ใส่นู่นนี่ ร้านค้าเขาขายใบละ3บาท ต้องซื้อยกมัด มัดหนึ่งมี50แล้วก็100ใบค่ะ เมื่อได้แล้วเอามารองล่างสุดเลย ไม่ต้องใช้ไม้หรอกนะคะ พื้นปูนรับน้ำหนักไป เมื่อหลายชั้นเนื้อดินเยอะอยู่ ทีนี้เพื่อประหยัดเนื้อดินเราก็จะเอากาบมะพร้าวรองก่อนค่ะ ช่วยดูดซับน้ำดีด้วย พอเปื่อยก็เป็นปุ๋ยได้อีก พื้นปูนเขาจะมีความร้อนอยู่แล้วยัดเข้าไปเยอะๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไปหาเศษใบไม้อะไรพวกนี้ค่ะ ทดแทนกันไปอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาอีกวงวางซ้อนแล้วเอาดินหรือเศษหญ้าใบไม้ฟางใส่เข้าไปค่ะ ดินเราก็เอาแถวๆนี้แหละนะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านล่างอยู่อีกลึกอะค่ะ ใส่ดินอะไรไปก็ใส่ไปเถอะค่ะ ดินที่เราใส่นี่คือเรากวาดถนนเคลียร์พื้นที่เนี่ยค่ะ แล้วมันเป็นดินที่น้ำท่วมซัดไหลมาก็ ใส่ๆเข้าไปค่ะ วงบนนี้เราจะปลูกผักแล้วนะคะ จึงต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้ใส่ดินที่ปรุงแล้วผสมมาแล้ว คือดินดีหน่อยนึงอะค่ะ ถุงนี้โดนน้ำฝนมากไปหน่อยเลยกลายเป็นเหนียวๆเลยค่ะ เทลงไปคลุกๆๆ เอาแกลบดินเก่า หรือแกลบเผามาผสมๆแล้วโรยกลบหน้าหน่อยค่ะ อันนี้เป็นดินที่เราผสมแล้วนะคะ สี่ส่วนตามที่เคยบอกไว้อะค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วเพื่อนๆอยากจะลงอะไรก็หามาลงค่ะ ถ้าเป็นพวกผักก็ไม่ต้องคิดมาก รากลึกประมาณ 20-40 นี่ก็ถือว่าลึกแล้วอะค่ะ แต่วงยางนี่ทั้งสองวงอะค่ะ ของเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ คงจะหลายวันอยู่ คอยไปรดแต่น้ำไว้ก่อน ได้เมล็ดมาแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเพาะค่ะ อ๋อ เมื่ออาทิตย์ก่อนเราได้เมล็ดจากโครงการตู้เย็นข้างบ้าน โดยความร่วมมือของสองหน่วยงานระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กับบริษัท อีสต์วีสชีค จำกัด และเพื่อนเฉลิมชัย เป็นโครงการที่เชิญชวนคนไทยปลูกผักเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร ระหว่างการเก็บตัวจากการระบาดของโรคโควิดนะคะ เขาให้ลงทะเบียนได้คนละหนึ่งชุด มีห้าอย่าง เราก็ลงเอาไว้ ใน กทม. เขาจะส่งทางไปรษณีย์ให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาเอาให้ถึงบ้าน เจ้าหน้าที่เกษตรดีมากเลยค่ะ โทรมาเช็คก่อน วันนั้นเราจะออกไปทำกิจพอดี เลยแวะรับเองที่เกษตรประจำพื้นที่ ที่ได้มาก็จะมีเมล็ดคะน้า ผักบุ้ง แตงกวา กวางตุ้งดอก พริกขี้หนูสวน ของยี่ห้อศรแดงนะคะ เดี๋ยวลองเอามาเพาะก่อนเลยค่ะ ส่วนที่โล่งๆ ยาวๆ ไปตลอดแนวรั้ว เราก็จะหาวงยางมาวางให้เต็มเลยอะค่ะ ค่อยๆ ทยอยปลูกไป อย่างที่เคยบอก เราเป็นโรคที่ทำให้เหนื่อยง่าย ไอ้ที่ให้หายไปบางทีก็ไปเที่ยวนอนเล่นที่โรงพยาบาลค่ะ ไอ้ที่หนักๆ จึงต้องหาคนมาช่วย ส่วนเรื่องระบบน้ำค่อยว่ากัน ความยาวสุดกำแพงมากกว่า 50 เมตร ลากสายยางรดน้ำก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงต้องลากไปก่อนค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หรือหากเพื่อนๆ ท่านใดต้องการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เราขอฝากช่อง Enjoy Spoil หนังอีกช่องกับเพื่อนๆ ด้วยนะคะ เนื่องจากเราต้องการแยกให้เป็นช่องอิสระไปเลย ใครชอบดูหนังก็เข้าไปเม้นเข้าไปทักทายกันได้ค่ะ เราจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ผิดตกประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่รับชมกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ